กำลังหาวิธีห่อสบู่ให้รวดเร็วขึ้น ลดคน แต่ยังได้งานสวยพรีเมียมใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอนำเสนอเครื่องห่อสบู่ก้อนแบบอบฟิล์มหด ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การผลิตในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริง เครื่องรุ่นนี้สามารถห่อสบู่ได้ความเร่งตั้งแต่ 20 จนถึง 120 ชิ้นต่อนาที และควบคุมการทำงานด้วยหน้าจอทัชสกรีน ตอบโจทย์ ที่ว่าเพิ่มกำลังการผลิตได้อย่างมหาศาล ลดการใช้แรงงานคน และยังทำให้การทำงานในไลน์ผลิตมีความรวดเร็วต่อเนื่อง ในการทำงาน เครื่องจะใช้ฟิล์มมอพอฟมาห่อสบู่แต่ละก้อนอย่างประณีต ก่อนจะส่งเข้าสู่อุโมงค์อบลมร้อน ซึ่งช่วยให้ฟิล์มแนบสนิท สบู่ทุกก้อนออกมาสวยงาม พรีเมียม และพร้อมวางจำหน่ายทันที นี่คือเครื่องที่จะช่วยให้การแพ็คสบู่ก้อน ไม่ใช่เรื่องช้าและยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ ซื้อเครื่องจักรกับเราคุณได้ความอุ่นใจเพราะเรามีทีมงานคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทรมาหาพิมพ์เลยนะคะ